สวัสดีครับ วันนี้นะครับคำเลาะพาแดกนะครับแห่งร้านตำแซ่บเด้อนะครับ วันนี้เราจะมาตำโคตรมั่วมั่วครกใหญ่นะครับ วันนี้เรามาตำอยู่ที่แก่งสาวน้อยนะครับ แก่งสาวน้อยเป็นแก่งน้ำโขงนะครับแพนแพนกล้องให้ดูหน่อยนะครับแพนนี่นะครับเป็นแก่งน้ำโขงนะครับ ที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของหนองคายนะครับ เป็นที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของหนองคายเรานะครับ อยู่บ้านเมืองหมีนะครับ เรามาเริ่มกันได้เลยนะครับ ดูครกนะครับ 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 แล้วก็ดูสากกระเบือของเรานะครับ นี่นะครับ อ่า มาเลยครับ เริ่มต้นเลยครับ ใส่พริกลงไปเลยครับ อ่า ใส่ลงไปเลยครับ ดูพริกครับ นี่ครับ ดูพริกเลยครับ ใส่พริกลงไปเลยครับ นี่ครับผงชูรสครับ ใส่ลงไปครับผงชูรสนะครับ ใส่ลงไปครับตามไปเลยครับ อ่า นี่ครับ <coughs> ต่อมานะครับ ใส่น้ำตาลครับ อือหือ <coughs> ใส่ลงไปเลยครับ อือหือนี่ครับ ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ อ่า เหนียวหน่อยนะครับทำให้เข้ากันนะครับ อ่าไม่ต้องจับ ครับ อ่า ใส่มะนาวครับ นี่ครับ เครื่องเราเตรียมนะครับ มะนาวลงไปครับตำน้ำมะนาวหน่อยนะครับ นี่ครับ ใส่มะนาวลงไป ใส่ไปเลยเอาเอามะนาว เอาน้ำมะนาวออกนิดนึงนะครับ อ่า อ่า ต่อมาเนี่ยครับ ตามนี้มะเขือเทศครับ มะเขือเทศลงไป อ่า เรียบร้อยครับมะเขือเทศ ตำโอ้โห ดูครกโอ้โหอืม อืมใส่ไหม อืม ใส่มากเลยครับตำ อืมตำ ตามเข้าไปตามเข้าไป อืม ดูครับดูดูอืมดู พริกดูสีสันนะครับ ดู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  เข้าไปครับตามเข้าไป อ่า เริ่มจะได้ที่แล้วนะครับ นี่ครับ ความอร่อยครับ น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้าแซ่บเด้อนะครับ น้ำปลาร้าคนหนองคายนะครับ น้ำปลาร้าคนหนองคายแบรนด์ผมเองสูตรผมเองนะครับขวดนี้นะครับ นี่เราจะใส่ลงไปเลยนะครับ มีแบบเหยาะนะครับ บีบลงไปเลยครับ เดี๋ยวไม่สะใจครับบีบลงไปทีเดียวเลยครับนี่ครับบีบลงไปเลยครับอืม อืมโอ้ยดูครับ บีบลงไปเลยครับ นี่ครับ ใส่ลงไปครับ อ่าบีบเสร็จแล้วนะครับ ยั่วยั่วยั่วครับยั่ว อืม โคตรมั่วจริงครับโคตรใหญ่ๆครับ ดูครับ ดูครับสีนะครับ ดูนะครับ ต่อมานะครับใส่ขนมจีนครับนี่ครับขนมจีนครับเหลือไว้ทำไมครับใส่หมดเลยครับใส่มันลงไปเลยครับนี่ครับขนมจีนครับใส่มันลงไปเลยครับนี่ครับ ใส่มันลงไปแล้วนี่ครับใส่ลงไป หมดนี่แหละครับนวดเข้าไปครับ อืม สุดยอดครับ แล้วมันจะตักยังไงครับเนี่ย อ่าเรียบร้อยแล้วครับ ต่อมานะครับอ่า ใส่ปลาหมึกครับปลาหมึกปลาหมึก ปลาหมึกนะครับใส่ปลาหมึกลงไปนะครับปลาหมึกครับหมูหมูลงไปแล้วหมูยอครับหมูยอหมูยอลงไปนะครับหอยเชอรี่ครับ หอยเชอรี่ลงไป นะครับ หอยเชอรี่นะครับถั่วฝักยาวแตงครับใส่ลงไปเลยครับพริกก็มีครับนี่ครับนี่ใส่ลงไปครับหน่อไม้ครับใส่ลงไปเรื่อยเลยครับผักครับ ผักลวกผักกันจองนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยสายบัวครับ ใส่ลงไปเลยครับสายบัวนะครับ ตามด้วยหอยแครงครับหอยแครงเราลงไปครับ ไหลบัวเราลงไปครับนี่ครับผักนะครับผักชีไปเรื่อยนะครับใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับนี่ครับใส่ลงไปให้หมดครับนี่ครับไม่พอข้าวโพดครับใส่ลงไป ปาดเข้าไปครับใส่ข้าวโพดลงไปครับอืม ใส่เข้าไปเลยครับ ปาดลงไปอืม อืมนี่ครับใส่ลงไปเลยครับนี่ อ่าใส่ลงไปข้นๆแล้วก็ซิมเบิงเด้อพี่น้องเด้อ อ่าใส่ลงไปซิมซิมเบิงโหลด นี่ครับข้าวโพด ปาดลงไปครับปาดเข้าไป อืโยนทิ้งครับโคก หนักมากครับกว่าจะแบกลงมาได้ครับโอ้โหนี่แบบสุดยอดเลยครับ อ้าวหลุดมือครับ นี่นะครับตำแซบเด้อบ่ายน้ำปลาร้าแซบเด้อนะครับพิกัดร้านของเราอยู่หลังโรงเรียนบรรทุมเทพจังหวัดหนองคายนะครับดูครับเรียบร้อยแล้วครับตักยัวเลยครับทีนี้ครับตำลงไปครับใบใหญ่โคกใหญ่ๆครับนี่เลยครับนี่ครับซาวลงไปเลยครับซาวลงไปครับอืออือ วันนี้เราตามอยู่ซุ้มแพน้ำของร้านยายน้อยนะครับนี่ลงไปเลยครับอือ ว้าวพี่น้อง เบิ่งด้วยพี่น้องอือ พี่น้องมาดู แต่แซ่บบ่คุณนะคุณนะ เป็นแต่แซ่บบ่ครับคุณนะครับมึงหือยั่วลงไปครับคุณนะครับ ป๊าบเบิ้งครกครับ อ่ะแล้วแล้วครับพี่น้องสากย้อนพิมพ์ครับ โยนสากพิมพ์ครับ โยนสากเอาสากไปเนี่ย เออนี่ครับพี่น้อง อืม นี่ครับพี่น้อง เออนี่ครับพี่น้องอืม ว้ายพี่น้อง สาวอืม อืมพี่น้อง อืมพี่น้องปาดมึงพี่น้องอืมแบบ ปาดพี่น้องเลย ปาดปาดปาดมันสีบัดยังไงนี่นะนะมันมันหลายครับพี่น้อง ปาดมันรู้มันนะ ปาดมันมันงานวัดนะครับกินได้เป็นกะละมังมันเลย ปาดครับมาในไส้มันนะครับ ปาดแบบ อืมแบบ โอ้ย ปาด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 อืม อืม ยังมาเบิดครับพี่น้องยังมาเบิดครับยังมาเบิดครับพี่น้องมาเบิดครับ มาเบิดครับพี่น้อง ปาด ไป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 พี่น้องพี่น้อง เบิดยังมาเนี่ยเบิดได้ของดูหมดนะพี่น้อง เบิดแล้วครับโคโบยอนนะครับเด้อ เบิดแล้วได้โคโบยอนนะครับอันนี้ครับย้อนทีมครับ เออครับ มาครับมาครับปาดมา ปาด สุดยอดครับพี่น้อง
จมแล้วบัดนี้
พี่น้องเบิ้ง มาเด้อครับเด้อมาเด้อครับเด้อซื้อบ่ครับตับกหุ่งครับไปซื้อตับหุ่งสิบบาทเก้าบาทก็ขายเด้อครับห้าบาทก็ขายเด้อครับเด้อมาเด้อครับเด้อตับหุ่งแกงสาวหน่อยครับเป็นหาดครับใหญ่ก็หนาครับ อืม เบิ่งหน่อย ซิมยังไงล่ะบัดนี้
เอาเอาวี่ทิมเลย
อ้าว
ผมไหนว่าผมจะบ่ได้
พี่น้องพี่น้อง
แซ่บคัก
นัวนัวนัว
แซ่บแซ่บ
แซ่บครับ แซ่บดีครับ สุดยอดครับพี่น้องครับนี่ครับ ตำโคตรมั่วคกไงถาดบักไงครับ ของน้ำปลาร้าแซ่บเด้อบ่ายตำแซ่บเด้อหนองคายนะครับพิกัดหลังปทุมเทพจังหวัดหนองคายนะครับ ผู้ใดมาเที่ยวหนองคายก็แวะมาได้นะครับเมื่อนี้นะครับเฮามาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ มาถ่ายกันอยู่ที่น้ำตกถ่ายเป็นน้ำน้ำโขงนะครับเออเป็นแก้งสาวหน่อยของเฮานะครับเด้อแก้งสาวหน่อยแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดหนองคายนะครับ นี่ครับตำแซ่บเด้อ โคตรกะละมังโคตรคกใหญ่ครับตำมั่วโคตรมั่วมั่วของคกใหญ่ครับ พอ โว้ยข่อยไปน้ำจองเลยครับ